มาดูวิธีการหารด้วย ยี่สิบห้า แบบไม่ต้องตั้งหารนะครับ อันนี้จะทำให้เราคิดได้เร็วขึ้นนะครับผม เราไม่ต้องตั้งหารทำยังไง วิธีการก็คือให้เราตัวตั้งมาคูณสี่เลยครับ ตัวตั้งคูณสี่แล้วก็ใส่จุดทศนิยมสองตำแหน่งนะครับผม อ่ะดูนะครับ อันนี้ หกสิบเจ็ดคูณสี่เลยครับผมอ่ะอันนี้ก็จะได้เป็นนี่ครับ สี่ เจ็ด ยี่แปดใส่แปดทดสองครับผม ใส่แปดทดสอง อ่ะ สี่ หก ยี่สี่บวกตัวทดสองได้ยี่สิบหกนะครับผม ทีนี้จุดทศนิยมสองตำแหน่งก็จะได้เป็น สองจุดหกแปด นั่นเองนะครับผม มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ จับคูณสี่เลยครับผม สี่ สาม สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สี่ เก้า สาม หกบวกตัวทดเป็นสาม เจ็ด ทศนิยมสองตำแหน่งครับปึ๊บเรียบร้อยครับอ่ะตัวอย่างต่อไปนะครับนี่ครับ คูณสี่เลยครับ สี่ หนึ่งได้สี่ สี่ หนึ่งได้สี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ ใส่จุดสองตำแหน่งได้เป็น สิบสองจุดสี่สี่ นะครับผมอ่ะดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้จับคูณสี่เลยครับอ่ะสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สี่ สิบหกบวกตัวทดได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่บวกตัวทดเป็นห้านะครับ จุดทศนิยมสองตำแหน่งปึ๊บจะได้เป็น ห้าจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ